ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ผมจะให้ชมเปตอง อันนี้คือตัวเต็งของของทีมที่แข่งในวันนี้ครับ พี่ดำกับ นบัตร อีกคนแล้วก็พี่เดือนครับ แต่คู่ต่อสู้นี่ก็แข่งครับ แข่งแข่งทั้งสามคน อันนี้คือทีมตัวเต็งครับ วันใหม่เข้ามาเอ๊บ ก็ยังเปลี่ยนครับ เนี่ยวันใหม่ก็ตีแม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกตีนบัตรครับลูกเข้านะ เขาบอกว่าเข้าไปตองตีไปตองดีมากดูเข้าเนียนมากไม่ได้สะทกสะท้านเลย คะแนนตอนนี้ห้าเท่าครับ ตอนนี้พี่เดือนกำลังจะขึ้นมาครับคะแนนไล่มาห้าเท่า
ได้ได้ เอ็นตกแล้วได้ได้ อืมก็บอกแล้วให้มานี่แต่มือเขาไม่ตรงแค่นั้นเอง มือไม่ตรง
อันนี้เป็น รอบที่สามแล้วนะครับนี่ทีมตัวเต็งครับท่านนี้ตัวเต็งอันดับหนึ่งของวันนี้ เต็งสองอยู่นู่นครับ ตอนนี้ที่เหลือเข้ามามีแต่ของแท้แล้วครับของเทียมตกรอบไปแล้ว <laughs> ตกรอบหมดแล้ว นี่ไม่มีเหลือแต่เชี่ยวเชี่ยวครับ นับเปียบตีอีกลูกหนึ่งตีสวยมาก พี่เดือนจะเข้ามาอีกลูก โอ้ยเข้าดีครับ โอ้ยดูลูกเข้าวันใหม่ครับ โอ้ยตีเลย ตีรถเปล่าวันใหม่คลัก แต้มบอกมาเสียแต้มนะครับอันนี้คือการแข่งโอเพ่น เขาตีควบลูกควบแก่นเวลาลูกเสียเปรียบ ตอนนี้แต้มห้าต่อห้าครับพี่เดือนจะขึ้นมาต่อ อันนี้คือทีมตัวเต็งนะครับ เต็งจ๋าในวันนี้ เต็งหนึ่งเต็มสองเต็งหนึ่งเต็งสองได้ตัดกันเท่าที่ผมดูด้วยสายตานะครับ แต่ลูกกลมๆมันก็ของไม่แน่แต่ฝีมือมันก็บอกกันได้อยู่ ถ้ามีการแพ้ก็คือพลิกล็อกประมาณนั้น แต่ทีมนี้ก็ฝีมือไม่เบาเหมือนกัน เดี๋ยวดูนะครับ พี่ชาติจะเข้ามาอุ้ยเหมือนจะเข้ามา คม มือเขาเขาบอกว่าเข้าดีมาก เปลี่ยนด้วย ไม่ดีอย่างเดียวขนาดนี้ยังเข้าเปลี่ยนบอ ให้ดูลูกตีพี่ดำนะครับ เดี๋ยวนก หยุดดูลูกตีพี่ดำนะครับ ปักนั่นไงฮะดีไม่จอด พี่ชาติจะเข้ามาใหม่ครับดูไหมเข้าเปลี่ยนไหม อู้เชี่ยวจังเลยเข้าเปลี่ยน อุ้ยเขาเข้าไปตองดีมากเลย เนี่ยผมถึงบอกว่าของแท้มันเหลือมาที่เหลือเข้ามามีแต่ของแข็ง ถึงจะเป็นการแข่งแบบ เอ่อมันแบบโอเพ่นก็ระดับเกรดพรีเมียมนะครับก็ไม่ได้เป็นรอง ที่ไหนในไทยเหมือนกันครับ ที่เล่นๆกันอยู่นี้ก็มีระดับ อดีตทีมชาติเนี่ย ระดับท็อปประมาณนั้น ลูกนี้มันเบียดกันอยู่ เขาจะให้พี่เดียนเข้ามาคุมครับเพราะว่ามันตีไม่ได้ลูกเสียเปรียบตอนนี้ หนึ่งลูก อุ้ยพี่เดือนหลุดครับ สำหรับนักกีฬาวันนี้ก็มีเยอะมีหลายทีมมากครับ ก็เป็นห้าสิบทีมอยู่ ทีมสามคนก็ถือว่าโอ้โห อย่างนี้ยังเข้าเปลี่ยนเข้าไรครับ นี่เทพ ระดับฝีมือดูลูกตีของนับปีครับวันนี้เปียก ดูนะครับ ตีถูกหรือไม่ ข้ามหัวเยอะเลย อ่าดูนะครับนะเขาจะตีใหม่ ปั้งโอ้ตีรถเบาครับไม่มีใครได้แต้มนี่ ฝีมือเขาคู่จี้สูสีครับพอ ลูกเสียเปรียบ เขาก็ควบลูกควบแก่นก็ไม่ได้แต้มสองรอบแล้วครับที่เห็นเห็น ดูลูกพี่เดือนเข้านะครับ ปั๊มโอ้ยเข้าดีอยู่ครับลูกนี้สบาย แต่ว่าพี่ชาตินะเด็กเข้ามีสิทธิ์เปลี่ยนได้ดูนะครับ ดูลูกเข้าพี่ชาตินะครับคนนี้ก็วางดีมาก นั่นไง อันนี้นะครับดูดูนะครับดูลูกตีพี่ดำ ลอยมาจอด อืมสวยไหมครับพี่น้องลูกตีลูกดอกนี้จอด นาเปียกจะตีสวนครับลูกนี้เมื่อสักครู่พี่ดำตีจอดไว้ได้เปรียบแล้วหนึ่งลูกปั้งเนี่ย เป็นได้เปรียบสองลูกแล้วครับถ้านาเปียกตีผิดลูกนี้ได้เปรียบสามลูก ดูนะครับลอย ปั้งโอ้จอดเหมือนกันครับตอนนี้เสียเปรียบครึ่งลูก <laughs> ถ้าพี่ดำตีจอดได้ลูกนี้ จะเท่ากับเล่นแปดลูกดูนะครับพี่ดำลอยลูกมาปัก ก็ถือว่าจอดครับแต่ก็ห่าง ระดับมือระดับนี้พี่ชาติเข้าเปลี่ยนได้สบาย อันนี้พี่ชาติจะเข้ามาครับดูระดับนี้เขาเข้าไปตองโอ้ย
สองเหมือนเดิมพี่
แปด
ตีรับสองตลอด
จะดูดูพี่บัตรนี้ตีบางเขาบอกว่าตีเปตองแม่นมากแต่ผมไม่เคยเห็นจะดูนะครับ อ้าวดับปักโอ้นั่นไงจอดพระเจ้าช่วยอุ้ยทอด นี่ระดับ ตีสั่งจอดสั่งได้ ไม่มั่วหรอกครับอย่างนี้เขาเรียกฝีมือ เขาสั่งวันใหม่เข้าหรือสวนไม่แน่ใจโอ้เข้าครับ โอ้ เข้าเปลี่ยนอีกอะ ตั้ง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  ลูกนี้พี่บับตีสวนครับเพราะว่าพี่เดียนเหลืออยู่ลูกหนึ่งดูนะครับ ลูกนี้สำคัญ ลูกนี้โอ้ โอ้ตีเซต นี่นี่เขาไม่ตีเพราะว่ารัศมีมันตรงเขาตีเซตให้ออกข้าง เลือกตีได้ สุดยอด วันใหม่ต้องเข้าอย่างเดียวครับ วันใหม่เข้าไม่เปลี่ยนโอ้ยหลุดแป๊ด น้องเอ้ย เมื่อสักครู่ถ้าวันใหม่เข้าเปลี่ยนนี้อาจจะได้แต้มเลยครับเพราะพี่เดือนก็ ไม่สามารถเอ่อตีแบบถ้าถูกก็คือฟุกอะภาษาเปตองครับ พี่เดือนจะเข้าเอาสี่ครับตอนนี้ เออ
ได้ไหมพี่ชา
ต้องดูกันครับ อ่าได้น่าจะได้สามสี่ไม่ได้
มาวัดเหรอ ติดเยอะติดเยอะพี่ติดเยอะ
เออโอเคได้สามแต้มเป็นแปดต่อห้า คะแนนนำแปดต่อห้าแล้วนะครับ โอ้ยเข้าดีมากพี่เดียนเข้าไปตองลูกนี้ดีมาดีเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจครับอาจจะ ควบลูกค่อยเปลี่ยนไม่ได้แต้มด้วย นาเปียกจะตีครับ ดูลูกตีนะเปียก อาจจะมีไม่โดนแก่นนะครับเพราะมันห่าง รัศมีการตี เป็นไงครับโฟโล่จอ ตีหวังจอ สั่งพี่เดียนเข้ามาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเปลี่ยนโอ้โห อันนี้น้าเปียกจะตีเหมือนเดิมครับ ลูกแบบนี้เขาก็หวังตีฟอลโล่จอดเหมือนลูกสักเมื่อสักครู่ครับ ถ้าเป็นพี่ดำตีจอด จะเป็นประมาณนั้นนั่นไง ไม่จอดครับ
ว่าไงพี่
โอ้เขาสั่งพี่ดำตีครับ เพราะว่าเขาตีได้ทั้งสองมือเหมือนเขาจะตีไล่ออกไปเลย นะถ้าตีจอดได้เปรียบเลยครับลูก ดูพี่ดำตีครับ จอดได้เปรียบ อืม ลูกนี้ออกครับ อืม
ขออภัยนักกีฬานะครับ
เหมือนพี่ดำ
นักกีฬาท่านใดที่จอดรถไว้ตรงตลาดนัดนะครับ
จะตีไล่อย่างเดียวครับ ดูนะ
ช่วยช่วยกรุณาไปเลื่อนรถเอาเข้ามาจอดข้างในนี้ด้วยครับ
ถ้าตีถูกจะได้เปรียบทันทีครับ ดูนะ
ข้างในมีที่จอดเยอะนะครับ
ดำตี ป๊าบ
พ่อค้าแม่ค้าเขากำลังจะขายของนะครับ ถ้าได้ยินแล้วขอให้หยุดเล่น แล้วก็ไปเลื่อนรถให้ก่อนนะครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยจะออกเหลี่ยมซ้ายแม่ง ควงไปขวาเฉยเลย
เขาก็เสียเปรียบลูกหนึ่งนี่พี่ดำ
ก็ยอมเสียแต้มครับ
โอ้เลยครับ
เข้าไปไม่เปลี่ยนยุ่ง
อือหือ อันนี้ต้องซื้อลูกตีมาวันใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวนะ นี่ฮะนบัตรจะเข้ามาซื้อลูกตีวันใหม่ครับตอนนี้ นี่ก็ตีแม่นเหมือนกันดูนะครับ ต้องดูวันใหม่ตีก่อน ปั้งเนี้ยเสียเปรียบหนึ่งลูกอยู่
แต้มเดียวแต้มเดียวพี่บาท
เห็นนะ ดูที่วันใหม่ตีครับลูกนี้ ถ้าวันใหม่ตีโดนได้หนึ่งแต้ม ถ้าจอดได้สองดูนะครับ ระดับเทพ ปั้งนั่นไงเขาซื้อลูกนี้ครับ เป็นว่าเก้า เก้าห้าครับตอนนี้ ถ้วยรางวัล กรรมการกลาง กรรมกรครับคนนี้ อันนี้ให้ชมรังต่อไปครับคะแนน ตอนนี้ น่าจะเก้าต่อห้าครับ พี่เดือนเข้าไปตองดีทุกลูกเลยเพิ่งเห็นหลุดลูกหนึ่ง เข้าไปตองทำให้ทีมได้เปรียบเข้าอย่างนี้ ดูลูกตีนะเปียกครับ องค์ประกอบของทีมดีมาก นะเปียก ย่อยปั้งโอ้ตีจอดเหมือนกันครับ ดีวางไม่ไกลแก่น ดูพี่เดือนเข้าอีกลูกนึงครับถ้าเขาเปลี่ยนได้เปรียบ อ้าวก็เปลี่ยนครับ อู้เขาให้ตีเลยครับระดับห่างขนาดนี้เขาตีได้สามมือ โอ้พี่ชาติจะเข้า พี่ชาติเข้าครับ ไม่เปลี่ยนครับเสียเปรียบเยอะเลย แต่ถ้าเข้ามาเปลี่ยนได้จะดูลูกตีโฟโล่จอดอู้นั่นไง ดูลูกตีพี่ดำนะครับ ถ้าพี่ดำตีจอดปัญหาจะเกิดขึ้นทันที ดูลูกตีพี่ดำครับ ปล่อยลูกมาปั้งอุ้ยเจกหัวพี่น้อง เอาอีกลูกหนึ่งซ้ำอีกลูกหนึ่ง ปั้งโอ้โห สุดยอดครับ นาเปียกจะตีสวนครับตอนนี้ ถ้านาเปียกตีจอดได้เหมือนกันก็ได้เปรียบนะฮะ เขาตีไปตองเหมือนเขาจะเล็งขึ้นข้างบนให้ช็อตลูกบนด้วยดูนะครับ ปั้งโอ้โหจอดเหมือนกันครับ ทันกันมากไปตองคู่นี้ เมื่อสักครู่ที่พลาดมีลูกหนึ่งลูกของพิชาติเข้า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 พลาดลูกหนึ่งครับดู นี่ก็ตีสวนครับ หัวหน้าทีมสั่งวันใหม่ตีครับถ้าวันใหม่ตีโดนได้เปรียบทันทีปั้ง ตายไม่ตายไม่แน่ใจไม่ตาย เสียเปรียบครับวันใหม่ตีไม่ตาย พี่ชาติสั่งให้ตีตัดเกมนะครับถ้าตีไม่โดนนี้ก็จะเกมวันใหม่ลอยลูกมาจอด ไม่จอด ดูหน้าบัตรเหมือนจะตีลูกพี่ชาติข้างล่างหรือเข้าไม่แน่ใจฟังสุดยอดครับ ลูกนี้งามเกิน พี่เดือนเข้าไปตองดีจริงๆวันนี้ สุดยอดครับเข้าไปตองนี้ทีมได้เปรียบ อืม ถึงตีจอดก็จอดไม่ได้ทุกลูกลูกนี้ตียากครับที่จะจอดดูนะครับมาเปียกจะตี นั่นครับตีออกนี้ก็เสียเปรียบลูกอยู่ดีครับ นาเปียกจะซ้อมอีกลูกหนึ่งครับ มันเป็นลูกเกมต้องตี ตอนนี้ต้องให้พี่ชาติเข้ามาครับ <laughs> จะให้พี่ดำกับพี่บัตรตีลุยก็คงยาก เหมือนเกมไปไกลๆแล้วครับ ถ้าพี่เดือนก็เปลี่ยนเข้าไปเลย พี่เดือนมา โอ้โห อย่างนี้ก็ไล่ได้สิพี่น้อง ดูลูกตีพี่ดำครับ หัวหน้าทีมสั่งโดนอย่างเดียว ไม่ต้องจอดก็ได้ไม่ต้องจอดก็ได้บอกให้โดนอย่างเดียว ตอนนี้ได้เปรียบลูกอยู่สองลูกครึ่งครับ ถ้านับในสนามด้วยสี่ลูกครึ่งด้วยซ้ำน้องวันใหม่จะโดนลุมใหม่ตีแก่น ไม่รอดแล้วครับ เขามาอยู่ตรงไหนก็โดนตี ไปตองลูกนี้ โอ้มันใหม่ ตีแก่นสองครั้งไม่โดน พี่ชาติฆ่าตัวตายดีกว่า <laughs> พี่ชาติฆ่าตัวตายให้ครับเพราะว่า เขารู้ว่าเข้ามาก็ไม่รอดครับเพราะว่า เหลืออีกสามลูกยังไงก็ตีโดนอยู่แล้วเป็นนั้นว่าทีมพี่ดำนบัตรพี่เดือนชนะทีมพี่ชาติ เข้าไปอันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวรอชมคู่ต่อไปนะครับอันนี้ตัวเต็งหนึ่งเตียงสองถ้าถ้าสายตาผมนะครับแต่คนอื่นผมไม่แน่ใจเขามองยังไง